ไคจิงจี้ ปฐมบทสวดแห่งพุทธศาสน์ อูซั่งเซินเซินเหวยเมี่ยวฝ่า ไปเชียนว่านเจียหนันเจายื่อ วอจินเจี้ยนเหวินเตอโซ่ฉือ เยื่อนเจียหยูไหลเจินฉืออี้ อนุตตรวิถีอันลึกล้ำแยบยล ร้อยพันหมื่นกับยากผ่านพบได้ บัดนี้ข้าได้พบสดับรับบำเพ็ญ ปรารถนากระจ่างชัดในแท้ตถตา ชั่นหุ่ยเหวิน บทสำนึกขอขมา วอสีสัวเจ้าจู่เออเย่ เจียโยอูสื่อทันเชินชื่อ ฉงเซินโขอี้จือสัวเซิง อีเชี่ยวอจินเจียชั่นหุ่ย อกุศลทั้งปวงที่ข้าพเจ้าเคยก่อ ล้วนมาจากโลภ โกรธ หลงในอนันตอดีต อันเกิดจากกาย วาจา ใจทั้งสิ้น บัดนี้ข้าพเจ้าขอขมากรรมสำนึกทั้งหมด ซื่อหงซื่อเยี่ยนเหวิน จตุมหาปณิธาน
众生无边誓愿度，烦恼无尽誓愿断，法门无量誓愿学，佛道无上誓愿成。
เวไนยมากสุดคณา ปฏิญาณขอฉุดช่วย กิเลสไม่สิ้นสุด ปฏิญาณขอขจัดตัดสิ้น ธรรมวิถีสุดประมาณ ปฏิญาณเพียรเรียนรู้ พุทธมรรคอันสูงสุด ปฏิญาณขอบรรลุ